เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า ในโลกของ palworld เนี่ยมันจะมีวิธีไหนที่เก็บเวลให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับ เพราะ เอ่อเลเวลเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อ เทคโนโลยีนะครับที่เราต้องอัพนะครับ ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสามารถอัปเกรดของสูงสุดได้ไวเท่านั้นนะครับ หลายคนก็หานะครับวิธีการเวลให้ไวที่สุดนะครับ อาจจะเป็นการทำอาหารจับโปเกมอนตีบอสอะไรต่างๆนะครับนะวันนี้แอดแบงค์มีเคล็ดลับนะครับมานำเสนอวิธีการเก็บเวลที่ไวที่สุดในเกมเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ วันนี้เราอยู่ใน patch ปัจจุบันนะครับ ในจุดใน patch หนึ่งจุดสี่ อะไรสักอย่างไอ้แบงค์จำไม่ได้นะครับ patch ล่าสุดเลยนะครับนะเดี๋ยวนี้จะพาไปสอนเก็บเวลนะครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำได้ตั้งแต่เลเวลสิบห้านะแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการทำนะครั้งแรกครั้งแรกเท่านั้นในการใช้เวลานิดนึงนะครับนะไปนะครับเดี๋ยวแอดแบงค์จะพาไปเก็บเวลแบบฉบับฉับไวได้ทีเป็นแสนเป็นล้านนะครับนะไปลุย อันดับแรกเลยนะครับให้เราเปิด map ก่อนนะครับอ่าเราอาจจะเสียเวลาครั้งแรกนะครับ ให้เราเปิด map นะครับ ตรงข้างบนตรงนี้นะครับพิกัด อันดับแรกเลยนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เรา warp มาที่ small settlement นะครับ small settlement อยู่ตรงนี้นะครับนะ นี่นะครับนะ ให้เรา warp มาที่ small settlement ตรงนี้นะครับ เราจะใช้จุดฟาร์มจุดเดิมที่เราฟาร์มบอสเลยนะนะครับ ก็ ให้เราตีบอสนะครับ ตัวนี้นะครับนะ ตีมา มันจะขึ้นหนึ่งดาวนะครับ มันจะขึ้น wanted หนึ่งดาวนะครับ ตัวมีกี่ตัววะ โอเคสี่ดาวนะครับ จากนั้นเราก็ warp ไปที่ เอ่อบอส syndicate ด้านบนได้เลยนะครับนะสักสี่ดาวห้าดาวก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับนะได้หมดเลย จากนั้นนะครับเราก็สไลด์ จากนั้นเราก็สไลด์ลงไปครับ จากนั้นเราก็สไลด์ลงไปหาบอสนะครับ trick นี้สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะนะครับ สามารถทำได้เรื่อยๆเลย ตราบใดที่บอสไม่ตายเราก็สามารถฟาร์มบอสได้เรื่อยๆนะครับนะ เราไม่ต้องไปฆ่าบอสนะ ให้ syndicate มันตีอ่าให้ตัวการ์ดตีบอสไป จากนั้นเราก็กด skip ครับ วิธีฟาร์มเวลให้ไวฉบับฉับไวเชี่ยแตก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  เหมือนเดิมครับ ให้ไอตัว ผู้ผู้รักษาความปลอดภัยตีบอสไปนะครับนะ จากนั้นเราก็กดจับนะครับ ได้เปอร์มาล้านกว่า <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับ ความโหดของเราได้เปอร์ที่เป็นล้านน่ะ